รถถังไทเกอร์ 131 หรือชื่อเต็ม Panzerkampfwagen 6 Tiger 131 The Last Tiger เสือเยอรมันตัวสุดท้ายหนึ่งเดียวในโลกที่ยังคงมีชีวิตอยู่ รถถังไทเกอร์ 1 นั้นถูกผลิตขึ้นโดยบริษัทเฮนเชลณเมืองคลาสเซลในประเทศเยอรมนีตั้งแต่ปีค.ศ. 1942 ไปจนถึง 1944 และได้ทำหน้าที่เป็นรถถังหนักและเป็นกระดูกสันหลังหลักของกองทัพเยอรมันในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 รถถังไทเกอร์หมายเลข 131 ถูกส่งไปยังประเทศตูนิเซียระหว่างวันที่ 12 มีนาคมถึง 16 เมษายน ปี 1943 เพื่อทำการเข้าร่วมรบในสมรภูมิที่แอฟริกาเหนือกับฝ่ายสัมพันธมิตรที่นำหัวโจกโดยอังกฤษ โดยเจ้ารถถังไทเกอร์หมายเลข 131 นั้นได้ถูกบรรจุลงในกองพันรถถังหนักที่ 504 Schwere Panzerabteilung 504 ในกองร้อยที่ 1 สังกัดหมวดที่ 3 และได้รับมอบหมายให้เป็นรถถังบัญชาการคันที่ 1 และนี่จึงเป็นที่มาของเลข 131 ที่เราเห็นกันอยู่บนป้อมปืนของเจ้ารถถังคันนี้นี่เองครับผม จากการต่อสู้อันดุเดือดที่สมรภูมิที่แอฟริกาเหนือกับฝ่ายสัมพันธมิตร สุดท้ายแล้วรถถังไทเกอร์ 131 นั้นก็ได้พลาดท่าให้กับรถถังหนักอย่างเชอร์ชิลและปืนใหญ่ต่อต้านรถถังจากกรมทหารหลวงที่ 48 ของกองทัพอังกฤษทำให้ในเวลาต่อมารถถังไทเกอร์ 131 นั้นก็ได้เสียหายอย่างหนักจนไม่สามารถที่จะทำการรบต่อไปได้ ส่งผลทำให้พลรถถังส่วนใหญ่ของรถถังไทเกอร์นั้นจำเป็นที่จะต้องสละรถเพื่อหนีเอาตัวรอด เปิดทางให้ทางฝั่งของอังกฤษนั้นสามารถที่จะเข้าไปยึดรถถังคันนี้ได้ในที่สุด เรียกได้ว่าการโจมตีในครั้งนี้ของอังกฤษนั้นทำให้รถถังไทเกอร์นั้น
เจ็บหนักแน่นอน นัดนั้นเข้าเต็มๆ
หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 รถถังไทเกอร์หมายเลข 131 ถูกนำไปตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์รถถังที่โบวิงตันณประเทศอังกฤษในวันที่ 25 กันยายน ปี 1951 และได้มีการฟื้นฟูสภาพรถถังจนสามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง ส่งผลทำให้เจ้ารถถังไทเกอร์ 131 นั้นกลายเป็นรถถัง The Last Tiger เพียงคันเดียวในโลกที่ยังคงสภาพใช้งานได้จนถึงปัจจุบันนี้ และมันก็ได้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของพิพิธภัณฑ์รถถังโบวิงตันนั่นเองครับผม คลิปนี้สนับสนุนโดย World of Tanks เกมรถถัง Free to Play สุดมันจากค่ายเกมดังอย่าง Wargaming ที่มีผู้เล่นมากถึง 160 ล้านคนทั่วโลก พร้อมมาด้วยรถถังภายในเกมมากกว่า 600 คัน จากทั้งหมด 11 ชาติภายในเกมไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีสหภาพโซเวียตสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีนสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เชโกสโลวาเกีย โปแลนด์ อิตาลี และสวีเดน อีกทั้งคุณยังสามารถอัปเกรดอาวุธและตกแต่งรถถังของคุณได้ตามใจสั่งมา
ไอ้เหี้ยแค่
และคุณสามารถที่จะเลือกเล่นประเภทรถถังที่เหมาะกับคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถถังหนัก รถถังกลาง รถถังเบา ยานเกราะพิฆาตรถถัง หรือแม้กระทั่งปืนใหญ่อัตจร คุณก็สามารถเลือกเล่นได้ โดยรถถังในเกมนี้จะแบ่งออกกันเป็น tier มันจะมีตั้งแต่ tier 1จนไปถึง tier 10 ซึ่งผมจะบอกว่าใน tier แรกๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นสนุกมากนะครับ เพราะมันจะง่ายมาก แต่เมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย คุณจะพบว่าพักหลังเนี่ยมันจะโคตรแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เกมนี้มาพร้อมกับกราฟิกสุดตระการตาไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องแสงสีเสียง และสนามรบอีกมากมาย ที่พร้อมที่จะให้ทั้งสองทีมนั้นได้มายำเละกันแบบแซ่บๆโจ๊ะๆกันเลยทีเดียว และแน่นอนนี่เป็นเกมฟรีบน PC ที่คุณยังสามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือและบนเครื่องคอนโซล ไม่ว่าคุณจะเป็นทั้งมือใหม่หรือมือเก่ามาก่อน คุณก็สามารถเข้าร่วมเล่นด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นคุณใช่คุณนั่นแหละ คุณสามารถที่จะโหลดเกมนี้ได้ตามลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ โดยในลิงก์จะมีโค้ดแปะไว้ให้พร้อมอยู่แล้วชื่อว่า TANKMANIA คุณสามารถที่จะเปิดใช้โค้ดพร้อมสมัครบัญชีได้เลยสำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับ โดยคุณจะได้รับของรางวัลพิเศษจากรางวัลในครั้งนี้อาทิเช่น เงินในเกม 250,000 เครดิต บัญชีพรีเมียมพิเศษ 7 วัน รถถังพรีเมียม tier 5 ของอังกฤษ Excelsior รถถังเช่าพรีเมียมอีก 3 คันอันประกอบไปด้วยรถถังหนัก tier 6 Tiger 131 รถถังกลางอังกฤษ tier 6 Cromwell B รถถังกลางสหภาพโซเวียต tier 6 T34 85M ให้ไปเล่นกันอย่างจุใจได้เลยครับผม อะไรกันครับนี่ map นี้ไม่ได้เข้าอะไรกับรถผมเลย รถผมนี่มันออกแนวแบบทะเลทรายนะครับ นี่อะไรฮะหิมะขาวจั๊วะไม่มีความเข้ากันเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามาเล่นเอาสนุกเฉยๆนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่เกม World of Tanks กันนะครับผมนี่ก็กลับมาอีกครั้งในรอบหลายปีนะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายปีมากเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในรถถังหนักสัญชาติเยอรมันไทเกอร์131นะฮะนะครับรถถังไทเกอร์คันเดียวในโลกที่ยังคงสภาพใช้งานได้อยู่นะครับใครสนใจอยากจะรับชมรถถังนี้ตัวเป็นๆผมแนะนำนะฮะบินไปประเทศอังกฤษนะฮะไปที่พิพิธภัณฑ์โบวิงตันนะครับที่พิพิธภัณฑ์นั้นเขามีรถถังคันนี้อยู่ ซึ่งก็ทุกๆปีเขาก็จะจัดงานโชว์ตัวรถถังของพิพิธภัณฑ์นี้ ซึ่งไฮไลท์ของงานนี้ก็คือเจ้ารถถังไทเกอร์คันนี้นี่เอง ผมว่าผมไม่ควรหยุดอยู่ตรงนี้ ผมว่าผมควรไปต่อฮะเกมนี้เราควรจะเลาะไปข้างๆนะฮะเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นนะรีบร้อนไม่ได้ฮะเดี๋ยวตายฮะ <laughs> จริงๆเกมนี้ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับผมแต่ก็เลิกเล่นไปเพราะว่าผมดันไปติดเกมอื่นอยู่นะครับผมแล้วก็ชอบมีคนมาถามนะว่าเมื่อไหร่พี่จะกลับมาเล่นเกมนี้บ้างนะครับคลิปนี้ผมก็เลยตัดสินใจโหลดกลับมาเล่นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปย้อนหลังผมเนี่ยนะก็สามารถที่จะกลับไปย้อนดูได้นะที่ปุ่มมุมบนด้านขวากดคลิกเข้าไปย้อนดูได้เลยนะผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าคลิปมันจะเก่าเนี่ยแต่มันก็ยังคงคุณภาพอยู่นะครับผมพูดจริง
Deutsche Qualität.
เอาละครับเราเห็นเป้าหมายแล้ว ซึ่งตอนนี้เรายังยิงไม่ได้นะครับ เป้าหมายยังไม่โชว์ตัวโจรลงแล้วยิงครับ เข้าเป้าไปแล้วหนึ่งดอก เดี๋ยวกระสุนนะโอ้โหมันเกือบตายฮะผมถอยไปแล้ว ผมไม่ครับยิง เอาดิ เอาดิ เอามีอีก เอาดิมาดิ คอมเวลอยู่ข้างหน้าคนเดียวฮะปล่อยคอมเวลอยู่ข้างหน้าคนเดียวได้ไงโอ้เพื่อนทีมฝั่งนู้นเราอะไรนะครับเจาะทะลวงข้าศึกกันโอ้ตายกันแล้วนะทางนู้นทางนี้เราต้องบุกมั่งสิ โอเคนะ ฉันน่ะมาหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตายหนึ่ง หิน หินฮี ทำไมเกมนี้มันเล่นตลกกับผมไง ขออนุญาตเริ่มยิงครับยิง กระสุนลงดิน ไม่โดน ไปหนึ่งนัด สกัดไปฮะ เก็บละเก็บกันเรียบร้อยฮะแตกหนึ่ง ไอหมอนี่มันจะทำแบบฟิลลี่ฮะ มันจะอ้อมหลังผมไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีทาง เรา cap เลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา cap ฐานแล้วนะเว้ย cap ฐานแล้วนะ
I like it cut, G.
นี่แหละครับมันก็สนุกแบบนี้แหละเกมสไตล์แบบนี้ <laughs> นะฮะใครสนใจอยากจะเล่นนี่ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมก็อย่าลืมใส่โค้ด TANKMANIA กันด้วยนะครับผมไปโหลดกันให้เยอะนะครับแล้วก็มาเล่นกันแบบนี้ได้เลยครับผม โอ้โห map นี้ คิดถึงจังเลยเดือดแน่นอนนะแมตช์นี้ นี่ผมจำได้เลยมุมนี้เนี่ยจุดเดือดเลยฮะ ว้าว what the f โอ้โอ้ Jesus Kung Fu Jesus Kung Fu
เสร็จกันทุกคนหนีเร็ว
เอาเถอะแล้วไหนเรากลับมาแมตช์นี้อีกครั้งเนี่ยฮะ โอ้ย มึงอะ มาคนเดียวเปล่า ฮะมาคนเดียวเปล่ามึงอะ เออมาคนเดียวเปล่า เฮ้ยเชี่ยยิงกูเฉย เอาให้ตายนะเพื่อนยิงให้ตายนะเว้ย นั่นแหละให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ไอ้นี่มันโกงจริงๆในรถคันนี้เนี่ยมันยืน รับตีนให้เต็มๆเนี่ยไอ้รถพิฆาตคันนี้ไอ้รถพิฆาตคันนี้มันโกงฮะเกาะมัน เล็งหัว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  เล็งหัวเล็งหัวเจาะกระบาลเจาะกระบาล เล็งหัวเล็งหัวป้อมฮะ ฝาลง ไปอีกนัดหนึ่ง สวย อาเชอร์ โดน สวย สวย เจอมึงแล้ว เวน ยิงสดไหมเพื่อนยิงสดไหมเอ้ยมันได้อย่างงี้ดิวะโอ้โห ตัวตึงนะตัวตึงโคตรตึงเลยโคตรตึงอะโคตรตึงหนืดเลยตึงหนืดตึงหนืด เอาครับมาดูช็อตกีฬามันๆนะคุณผู้ชม เหลือแค่อัตจรเนี่ยจรกับจรครับ มาแล้ว นั่นไงฮะ ขอช็อตกีฬามันๆหน่อยฮะ นัดนั้นเข้าเต็มๆแต่ไม่ตายอ่ะอุ้ย โหไม่น่าเชื่อ ชนะครับ เจอ มันโคตรเจ๋งเลยฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมกันมานะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งบน PC บนมือถือแล้วก็บนเครื่องคอนโซลนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเล่นก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย